ทะเลถังหนักสี่กิโลกรัมครับผม คือน่ากินมากทุกคน อืม อืมอร่อยเฉย
โอเค
ไม่เสือมาแล้ว ไม่ไม่ไม่เสือมาแล้ว ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
บอสครับผม
บอสอะไร
บอสบอสยังไม่มีชัก
บอสนี่คือเพื่อนหยกนะครับทุกคนเออเป็นเพื่อนหยกนั่นแหละนะครับวันนี้ผมให้น้องมาช่วยนะพอดีผมไม่ค่อยสบายเนาะไม่สบายมาสักพักแล้วแหละนะครับผมแล้วก็สภาพจิตใจก็จะแย่มาก
โอ้พี่
อย่าไปเศร้าดีกว่านะพวกเราวันนี้นะครับผมถึงแม้ว่าผมจะป่วยหรือว่าผมจะเศร้าหรือผมจะอะไรขนาดไหนนะครับผมก็จะทำให้คนดูมีความสุขครับถ้าทุกคนมากอดผมอ้าว โอเคครับวันนี้นะครับก่อนอื่นที่เราจะไปกินเมนูที่อยู่ข้างหน้านี้เนี่ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งคอมเมนต์นะครับให้พวกเราเนี่ยได้กินเมนูอะไรที่แบบน่ากินต่อไปคือให้เสนอมา
ใช่ ครับ
เออมาวันนี้ครับผมได้กินเมนูที่แบบว่าน่ากินมากคืออยากกินมานานแล้วเคยคิดที่จะทำเองแต่ว่ารู้สึกว่ามันยากคือมันยากอ่ะมันมีส่วนผสมอะไรเยอะแยะมากมายวุ่นวายไปหมดนะครับเรียกว่าเมนูอะไร
ถังทะเลครับ
ไม่ใช่
ฮะ
ทะเลถัง
ทะเลถังครับ
เมนูเนี่ยผมซื้อมาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับทุกคนซึ่งมันเยอะมากหนักนี้น่าจะประมาณสามโลได้ไหมวัดดูเนี่ยน่าจะเกินนะเกินสามกิโลงั้นผมเอาเป็นชื่อเมนูเป็นทะเลถังหนักสี่กิโลกรัมครับผม ซึ่งทุกคนดูสิครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับทุกคนเออซึ่งวันนี้ครับเรากินทะเลถังเนี่ยหลายคนต้องมีถุงใช่ไหม
ถุงอะไรพี่
ถุงมือ โอเคนะครับซึ่งวันนี้ลืมขอทางร้านครับแต่เรามีครับนี่ครับถุงครับผมถุงดำถุงมือนะครับเราก็ใส่เพื่อที่เราจะได้กินที่จะแบบว่าไม่ให้มันเปื้อนมือเนาะคือแต่มันเปื้อนก็ไม่ได้หรอกแต่แบบว่ามันติดเล็บติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาจับตาจับปากจกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะแสบ พร้อมยังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทะเลถังวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวให้ดูครับอันแรกเลยผมสนใจมากคือกุ้งเทมปุระนะครับ
เดี๋ยวพี่
ไม่ไม่เล่นมุกด้วยนะ หอยนางรม
อ๋อ
หอยนางรมซึ่งใหญ่มากทุกคนดูดิ โอ้เท่าหน้าเลยเนี่ยนี่นะครับหอยมีหอยนางรมนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งกุ้งอะไรบอสเขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้งแม่น้ำโขง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ผมไม่รู้
กุ้งอันนี้กุ้งแม่น้ำเค็ม
ฮะ
เสร็จแล้วนะครับผมทุกคนก็จะมีหอยหอยอะไร
หอยจุ๊บ
หอยสัง
หอยสังอ๋อ
ไม่ใช่หอยหวาน
ฮะ
ใช่ไหมหอยหวานนะ
หอยหวาน
เออหอยหวานนะครับหอยหวานมีสามอย่างนะมีอะไรอีกนี่โอ้โหปูปูไข่ดอง อันนี้เป็นน่าจะเป็นกุ้งอ่ากุ้งกุ้งปูม้าเฮ้ยไม่ใช่ปูม้า
พี่มันเป็นปูไหมเหรอ
<laughs> ร้อนละมีปูม้านะครับผมมีหอยหวานมีกุ้งมีปูม้ามีอะไรอีกอะหอยอะไรนี่
หอยหอยแครง
หอยกาบ
ฮะไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่หอยลายปะอุ้ยอุ้ยอู้หอยย่าอีกหอยแมงภู่นะครับเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับผมอะไรเนี่ย
โอ้ ข้าวโพดครับ
อันนี้เหมือนหอยสังเนาะ
ผมว่าน่าเป็นหอยสังวะพี่
มีอะไรอยู่ข้างในปะปูเสฉวนปะเฮ้ยเฮ้ยปูเสฉวนจริง
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่หอยหอยหอยถูกแล้ว ไปอย่าพูดมากทำเพลงเลยเรารู้กันแล้วนะครับว่ามีอะไรนะครับเราไปชิมกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่พี่ให้เกียรติน้องดีกว่านานน้องมาดีพี่ให้น้องกินก่อนเลือกไปเลยจะเอาอะไรหนึ่งชิ้น
ข้าวโพด
โอ้โหเอาเอาเอาอร่อยอร่อยไปเลย
อร่อยอร่อยแล้วพี่
ไม่ต้องเกรงใจ
เชิญพี่โอ้ย
อ่าลองลองลองวิน่ากินมากทุกคน
โอ้ย
อืม
โอ้
แล้วไม่ต้องบอกว่าผมเอ้ยพวกพี่แม่งก๊อปเกาหลี
นะ
ขอโทษด้วยครับนี่ไงใส่ถุงมือเหมือนเกาหลีไงหน้าตาก็เหมือนทำไมหรอ
หรอครับทำไมอะครับ
ซึ่งทุกคนน้ำเขาแบบหน้าตาน่ากินมากแบบหอมมากตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วแต่ผมอยากให้น้องกินก่อนเนี่ย
อืม
เป็นไง
พอได้พี่
เดี๋ยวผมกินดูนะครับนี่นี่นี่ทุกคนดูดิหอยใหญ่มาก อืมอร่อยเฉย
อีเค
อร่อยจริงๆครับทุกคนซึ่งผมไม่เสียดายตังค์แล้ววันนี้นะครับลุยเลยน้องรักอุ้ยดูดินี่หอยแครงครับผม
เจ โอเค
อือหืออร่อยจริงอ่ะ
เออปูหนีบเออ
อ่ะตายแล้วนี่นี่นี่หอยหวานผมอยากรู้หวานจริงไหมโอ้ยทุกคนดูดิ
โอเคครับ
โอ้ทุกคนดูดิกุ้งตัวบักเอฟพี่น้องป๊าดเห็นไหมนี่ดูดิครับอยากให้ทุกคนแบบมานั่งกินด้วยกันอ่ะสองล้านกว่าคนอ่ะ
โอเคครับพี่เสือจะเลี้ยงนะครับทุกคน
อืมมอง อือหือ
อืม
อยากพักน้ำครับผม
อืมถ้าพี่บอยมาโอเล่มาตลกเลยนะพี่ จริง
โอ้โอ้โอ้ อืมกุ้งหนีบปาก อืมเฮ้ยอร่อยจริงบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยคือตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันจะเผ็ดไหมนะมันก็ไม่ได้เผ็ดเนาะ
ก็ไม่เปลี่ยนมากนะพี่
อืมอุ้ยทุกคนดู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  นี่นี่นี่ หอยนางรมโอ้ ปกติเคยกินแต่หอยนางรมสดๆไงอืมทุกคนดู ขอใช้ช้อนนะครับแบบตักน้ำมันขึ้นมาคือน้ำเขาอร่อยมากอ่ะ อืมอร่อยเชียวเนี่ย
เย้
เฮ้ยอร่อยจริงอ่ะทุกคนไปครับผมนี่กุ้ง อือหือ อื้อหือ
หอยตัวบักเอฟ
อืมข้าวโพดหอมด้วยหอมชีส
หอมอ๋อเขาใส่ชีสด้วยเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะแต่ได้กินอ่ะ
โอ้
น่าจะมีเนยนี่ครับผมมุทระบะ
อืม โห ดูจากการกินพี่เสือนะครับอร่อยขนาดไหนอะคิดดู อยากมีคนมาแกะกุ้งให้จังเลย
เอออยากมีอ่ะ
อยากมีอะครับ
เธอถามมึงแกะกันเป็นเหรอ
โอ้
มึงเป็นง่อยเหรอ
โอ้ จะร้องไห้
คือมันหอมนะมันหอมเสร็จแล้วมันไม่ได้เผ็ดอ่ะมันจะเป็นแบบหวานๆอ่ะเผ็ดเผ็ดหวานๆแต่ว่าเผ็ดน้อยอ่ะซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมทานเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะผมลองกินหอยนี่ก่อนหอยกาบเนี่ย เรียกก็เสียเลยหอยลาย อร่อยอ่ะ
ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ตอนคืนก็ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษเลยครับผมแต่ผมรู้สึกว่าไอ้หอยหวานเนี่ยแต่เวลากินทีไรผมรู้อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย มันก็ไม่ได้หวานนะ หอยหวานแต่ผมรู้สึกว่ามันขมอ่ะเอออยากกินแบบหอยแมงภู่แบบสามกิโลอ่ะหอยแมงภู่ยักษ์แบบเลี้ยงสามกิโลอะไรเงี้ยทุกคนนะครับคลิปนี้ผมขอแค่สองหมื่นไลค์แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะจัดให้นะครับแบบโหดๆเลย
ดูดีครับ
หอยหอยมียางว่ะ
ดูดีครับหอย
สรุปนะครับผมผมชอบหอยแมงภู่สุดนะสำหรับในเมนูไอ้นี่นะ
โอ้ย ดูดิ อืม
อร่อยจริงอ่ะเร็วๆนี้นะครับผมผมจะไปอยู่กรุงเทพเดือนหนึ่งนะครับ
ผมก็ไม่ได้เจอพี่เลยดิ
ใช่ที่จะไปอยู่กรุงเทพเดือนหนึ่งแล้วก็รอปาล์มว่างช่วงนี้ปาล์มทำเพลงไงก็ถ้าปาล์มว่างปาล์มก็ให้ไปหาก็แต่ว่าเกรงใจไงเพราะว่ามีคนมาอยู่บ้านปาล์มเยอะแล้วก็รอปาล์มว่างก็ค่อยไปอยู่บ้านปาล์มสักวันหนึ่งนะครับอยู่นานอยู่เป็นอาทิตย์อ่ะ นะครับผม แต่ว่ากรุงเทพเนี่ยจะไปอยู่กับ เอ็ม เอ็น เจ ที วี นะครับแล้วก็จันทีมนะครับน้องมันอยากให้ไปแล้วผมก็อยากไปด้วยนะครับคือน้องเห็นผมเครียดแหละน้องเป็นห่วงแบบเออพี่มาอยู่กับผมมาเล่นกับผมอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่อยู่คนเดียวไม่ฟุ้งซ่านนะครับผม รับรองเลยว่ามีคลิปแกล้งแน่นอนครับ
โอ้ย
ตอนนี้คันไม้คันมืออยากแกล้งคนมากเราไม่ได้แกล้งนานกินมาเป็นเดือนอ่ะ กินวันนี้โลดไหน
จะแกล้งใครพี่
อ่ะทุกคนดูดิ บักเอฟพี่น้อง
ขนาด
โอ้โหดูอุ้ย โอ้โหเปิดยังใหญ่ หอยยังน้อย ทุกคน โคตรหวาน อร่อยเฉย อร่อยจริง
เสียงหาย
เนี่ยแต่ว่าไอหอยเนี่ยมันกินยากคิดถึงโอเล่คิดถึงบอมแต่ไม่เป็นไรหรอกนานๆทีบอสจะมากินกับผมนะครับคือเรื่องที่ผมไม่เคยบอกเลยจริงๆอ่ะผมเป็นโรคซึมเศร้าอันนี้เรื่องจริงครับผมก็รู้รู้ตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปหาจิตเวชนะครับ อืมผมยังไม่ได้ไปพบแบบจริงจัง คือผมกลัวผมไม่รู้อ่ะผมไม่กล้าแต่ผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปแล้วเพราะว่านั่นแหละครับทุกคน มาช่วงเนี้ยผมโพสต์ใน Facebook มีแต่เรื่องลบๆต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้อยากที่จะโพสต์นะครับแต่คือมันไม่ไหวแล้วแล้วผมเป็นคนที่เป็นคนที่เก็บไม่ค่อยพูดบอกใครไม่ค่อยระบายใครเพราะผมไม่มีใครให้ระบาย ชื่อเสือนะครับผมรักเด็กนิสัยดีเรียนเก่งชอบปลูกต้นไม้ครับ
ครับปลูกต้นทำไมต้องปลูกปลูกต้นไม้พี่
นิสัยดีรูปหล่อเรียนเก่งรักเด็กชอบปลูกต้นไม้ผมเอง
โอเคครับพี่เขาจิตใจดีนะครับปลูกต้นไม้
ต่อไปนะครับเวลากินอ่ะเดี๋ยวพี่เสือเนี่ยจะมี story มาเล่าดีกว่าแบบมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังด้วยกินไปเล่าไปนะครับผมสุดท้ายพี่ให้กุ้งตัวใหญ่เลยน้องอยากจะบอกว่าไอ้น้ำมันเนี่ยไปซื้อของมาคลุกอีกได้นะ
ผมครับ
<laughs> อร่อยเนาะเข้มข้นดี
ใช่พี่ มันไม่ออกเลยอะพี่
อืม
เป็นหวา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 นแต่ไม่หวานมากขนาดนั้น
เป็นไปได้นะครับผมอยากให้คนติดตาม สองจุดหนึ่งห้า ล้านเนี่ยนะครับใน YouTube อีกเอ้ยในเฟซในในเพจอีกเกือบ หกแสน คนนะครับก็มานั่งล้อมวงกินกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสองล้านกว่าคนเนาะ
เดี๋ยวพี่ พี่ดู ห้องกับคนสองล้านคนพี่ว่า
ได้อยู่เบียดกันนิดนึงนั่งติดกัน โอเคครับทุกคนเอาไปว่านะครับเมนูวันนี้นะครับพี่เสือพูดแบบไม่อวยเลยนะครับให้สิบเต็มสิบนะครับบอลได้กี่
ให้สิบเอ็ดเต็มสิบครับ
เฮ้ยไม่ไม่ผมให้เก้าดีกว่า
ทำไม
อีกหนึ่งคะแนนอ่ะถ้าจะให้ผมให้เต็มสิบอ่ะรอบหน้าผมขอแบบนี้สามเท่า หยอกหยอกหยอกให้เต็มสิบครับผมทุกคนรสชาตินะครับสำหรับรสชาติเนี่ยโอเคเลยคือไม่เผ็ดเกินไป ไม่หวานเกินไปของเนี่ยก็ถือว่าสดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมเอาเป็นว่าทุกอย่างโดยรวมโอเคเหมาะสมกับราคาที่เราเสียไปวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับยกมือไหว้ไม่ได้นะครับมันเปื้อนหมดเลยนะครับต้องขอขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนบอสเกมหมดสวัสดีครับบ๊ายบาย
อันนี้ผมป้อนผมป้อนผมป้อน
เอาเลยกินเลย
เอาเลย
เออพี่อยากให้น้องกินเยอะๆ
โอ้ยนี่อุตส่าห์เป็นคนแกะกุ้งให้
ไม่เป็นไรถ้าเป็นสาวกินแบบนี้แหละ ไปเลยไปทุกคนบ๊ายบาย
<laughs> เอาบ๊ายบายครับ